โจทย์ความร้อน เอาจริงความร้อนนะไม่ได้ต้องการนะ ต้องการความรัก <laughs> ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Alevel กันวันละข้อนะคะ และวันนี้พาน้องๆมาถึงข้อที่ 21 ของปี 57 กันแล้วค่ะ โจทย์บอกว่าอะไรนะ มันเป็นความร้อนก็จริงนะคะ แต่พอเราเห็นภาพนะคะเราก็อ้าวมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ามาด้วย ข้อนี้เป็นรูปผสมนะคะ ของความร้อนกับไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ เรามาดูโจทย์ไปด้วยกันนะคะ โจทย์บอกว่ากระแส I นะคะ มีค่าเท่ากับ 2 แอมแปร์ค่ะ จ่ายเข้าไปนะไหลผ่านลวดตัวทำความร้อน ซึ่งมีความต้านทานมาให้ 105 โอห์มนะคะ ตัว R นี่มีขนาด 105 โอห์ม ในการต้มน้ำซึ่งเราใส่น้ำไปเท่าไหร่ ใส่น้ำไป 1 กิโลนะคะ ถ้าเราปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ไหลเป็นเวลา 5 นาที อุณหภูมิของน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นกี่องศาเซลเซียส พูดง่ายๆก็คือให้เราหา delta T นั่นเองถูกไหมคะ T คือ temperature คืออุณหภูมินะ ถามว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะฮะ ใช้เวลาสัก 3 นาทีดีไหมข้อนี้ จับเวลากันค่ะ
3 นาทีผ่านไป
และข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ choice หมายเลข 5 ค่ะ เก่งมากเลย ใครทำสำเร็จออกมาเป็นคำตอบสุดท้ายได้ 30 องศาเซลเซียสนะคะ เยี่ยมนะคะ ทีนี้มาดูกันนิดนึงค่ะว่าเราจะทำออกมาให้ได้คำตอบนี้กันอย่างไรนะคะ เริ่มแรกก่อนนะคะคอนเซ็ปต์หลักของข้อนี้ก็คือว่าเมื่อเราผ่านกระแสเนี่ยนะคะไปยังตัวต้านทานมันก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นถูกไหมคะ พลังงานไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยแหละนะคะที่จะทำไม กลายไปเป็นความร้อนมอบให้กับใครคะ ให้กับน้ำ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะจะมองว่าเป็นการอนุรักษ์พลังงานก็ได้เนาะ พลังงานมันแค่เปลี่ยนรูปนะคะจากไฟฟ้านะคะมากลายไปเป็นอะไร มากลายไปเป็นความร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่มีการสูญเสียใดๆเลยนะ ก็เป็นการอนุรักษ์ 100% นะคะ เปลี่ยนรูปจากรูปหนึ่งไปรูปหนึ่ง ดังนั้นเพียงแค่เรามีความรู้ว่าไอ้เจ้าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะคะ มันใช้สูตรใช้อะไรคำนวณจากตัวปริมาณที่เขากำหนดให้มาเนี่ยใช้สูตรอะไรได้บ้าง เราก็เติมลงไปฝั่งนี้ถูกไหมคะ ส่วนเรื่องของความร้อนอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วนะคะว่าความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนั้นนะคะ มีสูตรว่าอย่างไรใช่ไหมมาทวนตรงนี้กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องของพลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานไฟฟ้านั้นนะคะ ก็จะมีสูตรหลากหลายมากเลยให้เราเลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรมั่ง I V T นี่รูปแรกเลยถูกไหมคะ จากนั้นเราก็ทำไมใช้ V เท่ากับ IR เนี่ยเปลี่ยนตัวแปรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะกลายเป็น I กำลัง 2R คูณ T บ้างละนะคะ แล้วก็กลายเป็น V กำลัง 2 ส่วน R คูณ T บ้างละ นะฮะมาดูกันต่อกับอีกตัวปริมาณหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความร้อนนะมาทวนความร้อนกันนิดนึงนะคะ ความร้อนนั้นนะคะ ถ้าเป็นความร้อนที่ทำให้มันเปลี่ยนสถานะนะคะทำให้สสารเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิมันจะไม่เปลี่ยนถูกไหมแต่ถ้าเป็นความร้อนที่ทำให้มันมีการเปลี่ยนอุณหภูมิ ตอนนั้นสถานะก็จะไม่เปลี่ยน พูดง่ายๆก็คือสถานะกับอุณหภูมิเนี่ยเป็น2สิ่งที่มันจะเปลี่ยนได้ทีละอย่างค่ะ คือจะต้องเลือกใช้ตัว Q เนี่ยให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์นิดนึงมาใส่ตรงนี้นะ ถ้าสถานะเปลี่ยนนะคะ เราจะใช้สูตรเดียวเลยค่ะ ก็คือ Q เท่ากับ ml นะคะ ซึ่ง L นะคะก็คือ latent heat นะคะก็คือความร้อนแฝงใช่ไหมความร้อนแฝงจำเพาะของการเปลี่ยนสถานะจากอันนั้นเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ที่โจทย์จะระบุไปนะคะ เป็น latent heat ก็คือความร้อนแฝงนะคะ อีกอันนึงนะคะ ถ้าหากว่าสถานะไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่เป็นตัวอุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ ถ้าหากว่าอุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ เราก็จะมีนะฮะสูตรให้ใช้งานอยู่ 2 ตัวนะฮะก็คือ Q เท่ากับ M C เล็ก delta T ตัวนี้คุ้นมากเลยใช่ไหมกับ Q เท่ากับอะไรคะC ใหญ่คูณกับ delta T นะคะอัน C เล็กคืออะไรนะคะ C เล็กก็คือความจุความร้อนจำเพาะค่ะนะฮะมันจะ specific ต่อมวล 1 หน่วยเลยนะคะว่าเป็นความร้อนที่ทำให้มวล 1 หน่วยนั้นอุณหภูมิเปลี่ยน1องศานะคะหรือ 1 เคลวินหรือ 1 หน่วยองของอุณหภูมิก็ได้นะคะซึ่งในโจทย์ข้อนี้ให้ความจุความร้อนจำเพาะมาแสดงว่าปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยนะคะคือ C เล็ก สังเกตง่ายๆก็ได้มีคำว่าจำเพาะนะจำเพาะคือคำว่า specific ไง specific heat นะคะ specific heat capacity ก็จะเป็น C เล็กนะฮะส่วน C ใหญ่เนี่ยนะฮะจะไม่มีคำว่าจำเพาะนะฮะ C ใหญ่ก็คือเป็นความจุความร้อน เป็นปริมาณความร้อนที่ทำให้แบบทั้งก้อนวัตถุเลยอะนะฮะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไป 1 หน่วย แบบนั้นเลย มันต่างกันแค่นั้นแหละ C เล็กก็คือความร้อนต่อ 1 หน่วยมวลต่อมวล 1 หน่วยนะฮะเป็นความร้อนที่ทำให้มวล 1 หน่วย อุณหภูมิเปลี่ยนไป 1 unit นะคะแต่ตัวนี้เป็นความร้อนที่ทำให้ทั้งก้อนมวลเลยนะคะไม่ใช่ต่อ 1 หน่วยมวลแล้วนะเป็นทั้งก้อนมวลเลยนะคะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไป 1 unit เนี่ยความหมายมันต่างกันนิดเดียวมันเลยกลายเป็น2 vocabulary นะคะที่ต้องคอยใช้คอยระวังกัน ซึ่งในข้อนี้โอเคเป็นคำว่า specific ใช่ไหมคะเป็นคำว่าจำเพาะนะมีคำว่าจำเพาะสรุปแล้วใช้เป็น C เล็กเราก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคค่ะมันเป็นการ matching ระหว่างเอาสูตรนี้มาออกข้อสอบใช่ไหมคะกับพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราเห็น I เราเห็น R แล้วโจทย์บอกเวลาอยู่แล้วก็คือ matching มากับ I กำลัง 2R เนี่ยตัวเองพอตัวเองมีเนื้อหาพวกนี้อยู่ในหัวใช่ไหมเวลาเรียนมันต้องแบบคือเรียนมาทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วมันก็จะมีเรื่องราวสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้ถ้าตัวเองได้ตกผลึกความรู้ไว้นะตัวเองจะนึกออกเลยว่าอ๋อพอพูดถึงปริมาณนี้นะมันมีสิทธิ์ที่จะใช้อะไรได้บ้างแล้วก็ไปดูกับสถานการณ์จริงที่โจทย์ให้มาอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลือกที่ฉันจะเลือกคือ ใช่ไหมเลือกโปเกมอนตัวนี้
Pika.
โปเกมอนฉันเลือกนายอะไรอย่างงี้นะฮะเหมือนกันกับความร้อนมีสถานะแบบเปลี่ยนใช้อันนี้นะตอนอุณหภูมิเปลี่ยนใช้อันนี้นะเนี่ยคือเรามีเนื้อหาอยู่ในหัวไงเธอพอเราไล่ไล่เสร็จปุ๊บมันก็จะต้องตรงกับเหตุการณ์นี้แน่เลยเพราะโจทย์ถามหา delta T แล้วโจทย์ให้ความจุความร้อนจำเพาะมาอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่ามันจะต้องใช้ตัวไหนก็หยิบมาปรุงรวมกันเหมือนเราเลือกวัตถุดิบอะค่ะนะเราต้องรู้จักวัตถุดิบหลายๆอย่างเราต้องมีองค์ความรู้พวกนี้สะสมไว้นี่คือสิ่งที่สำคัญเนาะเนี่ยพอลงมือทำนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะถ้าเรามีพวก background พวกนี้สะสมไว้ดีอยู่แล้วนะฮะก็เอามาเข้าสมการกันเลย I กำลัง 2 RT ถูกไหมคะ ฝั่งไฟฟ้าหยิบตรงนี้มาถูกไหมคะมาเท่ากับความร้อนค่ะ เราเลือกเป็น MC delta T นี่เลือกไว้ตั้งนานแล้ว ก็มาแทนค่ากันนะคะ บางคนถนัดแทนค่าก็แทนค่าเลยนะ แต่พี่ฟาร์มมาชอบจัดรูปก่อน คือโจทย์อาจจะให้หาว่าอุณหภูมิเปลี่ยนเท่าไหร่คือ delta T ถูกไหมคะ พี่ก็จะจัดเป็น delta T ไว้ แล้วใครที่ไม่ใช่ก็เตะไป จะกลายเป็น I กำลัง 2 RT นะคะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย MC เป็น C เล็กนะแล้วเนี่ยพอเราจัดรูปเรียบร้อยเราก็จะได้แทนฝั่งเดียวไงเธอไม่ต้องย้ายไปย้ายมาอีกนะคะ ก็แทนเลยเป็น delta T นะคะเท่ากับค่ะ กระแสโจทย์ให้มาเป็น 2 แอมแปร์นะฮะกำลัง 2 ไปนะคะ I คือ 105 โอห์มสังเกตพวกนี้ต้องหน่วย SI ให้หมดนะคะ ตัว T เนี่ยโจทย์ให้มาเป็น 5 นาทีนะเธอ มันเป็นนาทีอยู่นะฮะมันยังใช้ไม่ได้นะ ต้องคูณอะไรฮะคูณ 60 เนาะที่จะทำให้นาทีนั้นกลายไปเป็นอะไรคะกลายไปเป็นวินาทีนะตรงนี้ต้องระวังนิดนึง นะคะแล้วก็หารด้วยนะคะ มวลค่ะ มวลนี่คือ 1 กิโลกรัมเป็น SI อยู่แล้วผ่านนะคะ แล้วก็ค่าความจุความร้อนจำเพาะเป็น 4,200 จูลต่อกิโลกรัมเคลวินอ่ะก็เป็น SI อีกเพราะหน่วย SI มันจะตัดกันเองเลยนะคะ แล้วก็คิดเลขตรงนี้ออกมาได้ไม่ยากแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าเราค่อยๆ ตัดหน่วยไปเรื่อยๆนะเธอ ตัวเองจะได้ออกมาเป็น 30 เคลวินก่อน นะซึ่งบังเอิญว่ามันสามารถที่จะใช้เป็นเซลเซียสได้ หลายคนก็ตกใจอ่ะพี่คะทำไมเปลี่ยนเคลวินเป็นเซลเซียสดื้อๆแบบนี้เลยโอ้มันต้องไปบวก 273ลบ273 ก่อนไม่ใช่หรอ คือน้องที่นึกเรื่องนั้นออกมาเนี่ยก็คือโอเคนะ คือแปลว่ามีเนื้อหาอยู่ในหัว แต่ต้องชัดเจนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าโจทย์ให้มาเป็นอุณหภูมิเป็นตัวตัวนะคะ อุณหภูมิค่าหนึ่งนะคะ ที่ออกมาเป็นสมมติเป็นอะไรดีเป็นองศาเซลเซียส แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเคลวิน อันนี้ใช่ค่ะ น้องต้องไปบวกด้วย 273 ก่อนถูกไหมมันถึงจะกลายเป็นอุณหภูมิที่อยู่ในหน่วยของเคลวิน โอเคไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นเดลต้าของ T คือความต่างของอุณหภูมินะฮะของเคลวินกับขององศาเซลเซียสเนี่ย มันจะมี delta T ที่เท่ากันเลยค่ะ เพราะอุณหภูมิของมันทั้ง 2 ระบบนี้นะฮะ มันจะมี 100 ช่องสเกลจากจุดเดือดไปจุดหลอมเหลวของน้ำใช่ไหมถูกปะเจ้าเนี่ยนะคะ ถ้าใครเคยเรียนที่มาของมันเนาะมันจะเรียนเริ่มตั้งแต่เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมาวางตั้งใช่ไหมคะตัวเซลเซียสเนี่ยมันจะมี freezing point หรือจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยอยู่ที่0ถูกไหมคะแล้วไปเดือดที่ 100 0ถึง100 ตัวนี้จะ100ช่องสเกลตัวนี้เหมือนกันค่ะจะ freeze ที่ 273 เคลวินแล้วไปเดือดไป boiling point ที่ 373 จาก 273 ไป 373 มันก็100ช่องเหมือนกันตัวเองเข้าใจไหมแปลว่าสเกลของมันคือ100ช่องกับ100ช่อง งั้นทุกขณะที่เราเอาเทอร์โมมิเตอร์นี้ไปใช้อะค่ะตัวประหลอดหรือตัวของเหลวที่อยู่ในประหลอดของเหลวที่อยู่ในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยนะคะมันจะขยายตัวแล้วก็ขึ้นไปเท่ากันเป็น rate เดียวกันตลอดเลยใช่ไหมถ้าเราไปวัดของสิ่งเดียวกันนะคะ ดังนั้น delta T ของมันจึงเท่ากัน แต่ T เฉยๆของมันนั้นไม่เท่ากัน นั้นน้องต้องรู้ว่าสมบัติตรงนี้เรากำลังใช้กับ delta T อยู่ถูกไหมมันหาออกมาเดี๋ยวถ้าใครไปลองตัดหน่วยดูมันจะได้เป็นเคลวินอยู่แล้วแหละ เพราะมันเป็น SI แต่เราสามารถเปลี่ยนมันมาเป็นเซลเซียสได้ เพราะอะไรคะตอบเพราะ delta T ของเคลวินกับเซลเซียสนั้นเดลต้าของมันจะเท่ากันนั่นเองดังนั้นก็เลยตอบ 30 ยังแจ๋ว <laughs> ใช่ไหมคะ ตอบข้อ 5 นั่นเองเนาะได้ไหมเรียบร้อยนะคะงั้นข้อนี้เนี่ยถามว่าตอนลงมือทำยากอะไรไหมไม่ยาก แต่สำคัญคือนึก concept ไฟฟ้าออกไหมนึก concept ความร้อนออกไหมแล้วเอา2 concept มา combine กันให้ได้ถูกไหมคะ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เวลาเราเรียนทีละบททีละบทอะเธอมันไม่ค่อยได้ฝึกหรอกนะคะดังนั้นจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องฝึกทำโจทย์ลูกผสมแบบนี้ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะฝึกฟิสิกส์ให้มันเก่งให้มันปังมันเจอโจทย์ลูกผสมโจทย์ advance โจทย์ประยุกต์นะคะ ก็มาฝึกด้วยกันได้กับพี่ฟาร์มที่ PhysicsFarm วันนี้ลาน้องๆไปก่อน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย